สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องของเคอรี่เขาส่งชุดเจ้าบ่าวมาให้ว่ามันจะมีอะไรข้างในไหม หรือเราถูกหลอก แต่ก็ลุ้นมาให้โดนแบบนั้นนะครับ เพราะช่วงนี้เรา เพราะวันที่หนึ่งเราจะแต่ง เพราะวันที่หนึ่งผมจะแต่งงาน ผมก็เอาชุดเจ้าบ่าวมา สั่งมานะ ไม่รู้ว่าเขาจะส่งถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มีคนส่งมาให้ นี่ ข้างในเป็นน่าจะเป็นชุดเจ้าบ่าวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวชุดนี้ว่าสวยงามไหม นี่ครับ เรามาแกะดูเลยว่าข้างในจะเป็นอะไรมั่งมาแล้ว นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเจ้าบ่าว จะเข้าพิธีวันที่หนึ่งครับ นี่ สวยอยู่นะ มาดูข้างในอีกว่ามีอะไร มีรองเท้า ก็เข็มกลัด รองเท้า รองเท้าเบอร์สี่สิบสามที่เราคุยกันไว้ แล้วก็มีผ้าอะไรนะกางเกง ก็มีคาดเอวผ้าคาดเอว โอ้โห นี่ครับ งานจะเข้าพิธีวันที่หนึ่งครับ ก็สั่งชุดเจ้าบ่าวมา เนี่ย สวยอยู่นะ ใส่ไปคงหล่ออยู่ นี่นะครับ ก็ที่เราแกะดูเมื่อกี้ ก็จะเป็นตัวนี้ ผมว่าน่าจะเข้ากับผมอยู่นะ คิดว่า ผมจะเข้าแต่งงานวันที่หนึ่งครับ ตัวนี้ว่าเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอในงานบรรยากาศในงานแต่งให้ดูนะครับ นี่ โอ้โห สมราคาอยู่นะ สวยอยู่นะ หนามากเลย ตัวนี้ก็ทั้งเซตนี้ก็หนึ่งพันหกร้อยเฉพาะชุดเจ้าบ่าวนะครับ อันนี้แต่ตัวนี้ทีแรกผมไม่อยากให้มันมีลายเนาะ แต่มันไม่มีตัวที่ไม่มีลาย ผมก็เลยได้เอาลายนี้มา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่า มันจะเป็นแบบไหน ที่ผมคอยดู มันจะเหมือนที่ผมดูในเน็ตไหม ตอนผมใส่ มาเราลุ้นกันครับ ครับ ส่วนผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ ครับ สวัสดีครับ